เรามีตัว PLC สัก3กลุ่ม กลุ่มที่ 1 มี 5 คน กลุ่มที่ 2 มี 10 คน กลุ่มที่ 3 มีสัก 4 คน ถ้าเกิดเรามีกลุ่มเดียว ทุกคนจะรู้หมดเลย แต่ถ้าเกิดเราทำเป็นกลุ่มอยู่ 3 กลุ่ม เราก็มี Line Notify อยู่ 3 กลุ่ม หมายความว่าถ้าเราแต่งตั้งคำสั่งที่ 1 มี Line Notify กลุ่มหนึ่งเราก็ต้องสร้าง Line กลุ่มนี้ขึ้นมา 1 กลุ่ม กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 เวลามีอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของตัว PLC ที่ในระบบว่าจะแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ครับ มันจะแจ้งไปทางไลน์ให้เรานี่เดี๋ยวผมจะอธิบายส่วนต่างๆของระบบละ จะเริ่มต้นตั้งแต่ตัวแรกสุดเลย นะครับ
สร้างกลุ่มก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเบรกสร้างกลุ่มให้เสร็จก่อนเนาะแอดมินครับกับไม่ใช่แอดมินตั้งใจฟังดูก่อนนะ
โอเคครับ วันที่ออกคำสั่งตัวนี้ อันนี้คือตัวเลขที่อยู่ในระบบเมื่อกี้อาจารย์สายชนพูดแล้วว่า คำสั่งเนี่ยมันมีอยู่ 2 ชุด ชุดหนึ่งคำสั่งที่เป็นกระดาษจริง ๆ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องให้ผอ.เซ็นลงนามเรียบร้อยแล้วก็สแกนเราเก็บระบบแต่ระบบมันจะสร้างตัว generate ตัว คำสั่งให้อีกชุดหนึ่งเป็น 2 ชุด เนื่องจากว่าวันที่เนี่ยระบบมันจะยึดเอาวันที่ปัจจุบันเราเป็นตัวใช้งาน แต่ ถ้าเกิดว่าคำสั่งจริงๆมันบอกว่าออกเมื่อวันที่ 1 เมษายน ถ้าก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นวันที่ 1 เมษายน นะครับ จะได้สอดคล้องกัน ไม่งั้นดูคำสั่งแล้วเอาของจริงมันเป็นที่ 1 แล้วใครคุณออกคำสั่งย้อนหลังเหรออะไรพวกนี้แต่ คนที่เป็นแอดมินก็ดูตรงนี้นิดนึง ไม่ได้มีผลอะไรกับระบบนี้นะฮะไม่มีผลอะไรกับระบบนี้ ระบบนี้ถึงแม้ไม่มีคำสั่งที่เป็น paper ก็ยังทำงานอยู่ เพียงแต่ว่าเราให้เก็บคำสั่งไว้เผื่อเวลาท่านไปอ้างอิงในเอกสารต่างๆ ท่านไม่ต้องไปค้นหาเอกสารครับอยู่ในระบบแล้ว ท่านก็ดาวน์โหลดจากระบบได้เลยต้องบอกนะฮะไอ้ paper ที่เป็นกระดาษเนี่ยไม่มีผลอะไรกับระบบนี้เลย เพียงแต่เราพยายามให้ตัวเอกสารกับในคอมพิวเตอร์มันสอดคล้องไปทางเดียวกัน แล้วก็ใส่วันที่มันตรงกันซะนั่นเอง ทีนี้หน่วยงานเนี่ยชื่อโรงเรียนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับคนที่ login แอดมิน login ไปในนามของวิทยาลัยเทคนิคนนท์ก็จะขึ้นเทคนิคนนท์วิทยาลัยอาชีวศึกษาปทุมก็จะขึ้นวิทยาลัยอาชีวศึกษานะครับ มันจะชื่อตามตัวเรา ตัว PLC ตัวนี้ทำได้ 3 ระดับ คือ 1 ระดับสถานศึกษา 2 กลุ่มวิชาชีพ 3 ในกลุ่มส่วนบุคคล หมายความว่าถ้าเราต้องทำ PLC ส่วนตัว ที่ไม่ได้อิงอยู่กับทางวิทยาลัย ไม่ได้อิงอยู่กับทางกลุ่มวิชาชีพที่เราทำงานที่เราสังกัดอยู่ เราอาจจะบอกว่าโอเคเราตั้งกลุ่มเราขึ้นมาเอง เพื่อจะทำบางอย่างขึ้นมา และเป็นผลงานของเราเอง ทีนี้เนื่องจากระบบตรงนี้เราดีไซน์มาครั้งแรกสุดเนี่ยเราอิงอยู่กับตรงสพฐมันเลยใช้คำว่ากลุ่มสาระ แต่ว่าผมรับปากแล้วเดี๋ยวผมจะแก้ไข ตรงจุดนี้เราทำอะไรได้บ้างนะครับ ในจุดนี้เองเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาแบบไหน เป็น ระดับวิทยาลัย ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ หรือกลุ่มวิชาชีพ หรือส่วนบุคคลเลือกได้นะครับ ตรงนี้ครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ process วิธีการอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าในส่วนข้อมูลเนี่ยมันจะแตกต่างกันเฉพาะส่วน header คือส่วนที่อยู่ในหน้านี้เท่านั้นเอง ตัวนี้เวลาแยกเนี่ยมันจะมีรายละเอียด detail บางอย่างที่ไม่เหมือนกัน เช่น เราเลือกสถานศึกษาเนี่ยมันก็กรอกตามนี้ แต่ถ้าเราบอกว่าเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้หรือกลุ่มวิชาชีพ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นกลุ่มวิชาชีพให้เรา ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้แก้อะไรให้นะครับ มันก็จะเป็นชื่ออย่างนี้ ซึ่งต่อไปเดี๋ยวแก้เนี่ย ซึ่งเมื่อเช้าผมคุยกับอาจารย์แล้วว่า ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะเช็คว่าอาจารย์ล็อกอินมาในวิทยาลัยในสาขาทางด้านอาชีวะ เข้ามาตึ้ง ผมจะแยกเป็นระบบอาชีวะให้เลยนะ ตอนนี้มันยังเป็นของสพทอาจารย์ก็เห็นเป็นกลุ่มสาระ แต่ต่อไปมันจะไม่ขึ้นคำว่ากลุ่มสาระอาจารย์ล็อกอินปุ๊บมันจะขึ้นมาว่าวิชาชีพ ความวิชาชีพอะไรคหกรรม ไฟฟ้ายานยนต์อะไรพวกนี้จะขึ้นไปตามนั้นเลยเพียงแต่ว่าตอนนี้เรา เพิ่งมาได้รับข้อมูลคืออันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาทำให้กับทางอาชีวะเพราะฉะนั้นมันยังอิงตัวเดิมอยู่เดี๋ยวเราแก้ไขให้ ตอนนี้นะครับ ตัวหนึ่งก็คือเลขที่คำสั่งนี่ก็คืออิงอยู่กับเอกสารที่เป็นตัวเอกสารที่เราทำว่าเราออกหมายเลขเป็นอะไร สมมุติว่าเราสร้างกลุ่ม PLC แล้วเราบอกว่ากลุ่ม PLC เนี่ยมันต้องมีอยู่ทุกปี ต้องมีการสร้างกลุ่มนี้ทุกปีทุกเทอม นะท่านอาจจะต้องตั้งว่า PLC ยานยนต์นนทบุรี ปีหน้าก็ต้องมีกลุ่มนี้อีก ปีต่อไปก็มีกลุ่มนี้อีก หรือเทอมหน้ามีกลุ่มนี้อีกท่านอาจจะต้องบอกว่า PLC ยานยนต์นนทบุรี 2565 2566 เทอม1เทอม2ใส่ไปได้เลย ตั้งชื่อยาวให้มันไม่ซ้ำกัน ระบบมันจะมีอย่างนี้นะครับ ถ้าใครเป็น member คนเดียว member กลุ่มเดียวนะครับ มันจะเข้าระบบโดยอัตโนมัติให้เลย แต่ถ้าเกิดใครมีอยู่หลายกลุ่ม มันจะขึ้นชื่อกลุ่มทั้งหมดขึ้นมาว่าเราอยู่กลุ่มไหน แล้วถ้าเกิดมันตั้งชื่อกลุ่มซ้ำกันหมดเลย มันจะขึ้นมาเต็มไปหมดเลย แล้วเราก็จะรู้ว่างงเลยว่าเราคือกลุ่มไหน อาชีวะมีนู่นมีนี่ หรือมีสาขา มีอะไรเข้าเกี่ยวข้องใส่ชื่อไปเลย นะในอาชีวะเลยเองของสมมติอาชีวะนนท์อาจจะบอกว่าเฮ้ยเรามีอยู่5สาขาที่สอนอยู่ แล้วแต่ละสาขาก็มาทำตั้งชื่ออาชีวะนนท์เหมือนกันหมดเลย ตอนนี้ไม่รู้แล้วเขาเราอยู่กลุ่มไหน สมมติเรามีสมาชิกทั้ง5กลุ่มเลยเนี่ยงงเลยครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นให้ชื่อเนี่ยให้จำแนกเลยว่าชื่ออาชีวะของนนท์นะ แต่สาขาอะไรและเป็นของปีไหนเทอมไหน ตั้งเข้าไปเลย เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราไม่งง นะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราทำเนี่ยเราจะรู้เองว่า ตั้งชื่อซ้ำไปเลยแต่ได้จิ้มผิดจิ้มถูกแล้วไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน คนที่มีกลุ่มเดียวไม่มีปัญหา แต่คนที่มีหลายกลุ่มจะงง เพราะฉะนั้นตั้งชื่อกลุ่มให้มันชัดเจน ให้รู้ว่านี่คืออะไร เพราะว่าปีต่อไปเราใช้เทอมต่อไปเราใช้ หรือ บางเรื่องอาทิตย์เดียวเสร็จไม่ต้องท้าทาย3รอบ จะทำยังไงครับ ตั้งชื่อกลุ่มเดิมเหรอแล้วเป็นครั้งที่1ครั้งที่2 3เห็นไหมเราจะได้รู้ว่ามันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการมันมีหลายแบบ แต่ว่าผมพยายามให้เราตั้งชื่อแล้วเราสามารถรู้ปุ๊บเราเข้าไปใช้งานได้เลย PLC เท่าไหร่2566 year 1ก็ได้ semester ภาคเรียนที่ 1 จากนั้นนะครับโทเค็นไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้คำสั่งถ้ามีก็แนบเข้าไป ถ้าไม่มีไม่ต้องแนบก็ได้ ตัวนี้มีประโยชน์แค่บอกว่าเวลาเราจะส่งรายงานตัวสุดท้ายที่ทางวิทยาลัยต้องการ บางครั้งวิทยาลัยบอกว่าโอเค แนบเป็นไฟล์มาบางทีบอกว่าให้แนบคำสั่งมา บางครั้งนะครับ เราต้องไปหาสแกน ไปหาว่าไฟล์ที่ไหนหรือไปหาว่าไอ้คำสั่งนี้ที่ไหนแล้วไปถ่ายเอกสารแล้วนี้ครับ อันนี้คือถ้าอยู่ในนี้แล้วท่านปริ้นได้เลย ไม่ต้องไปค้นหาครับ เราพยายามจะให้ทำตรงนี้เป็นที่เก็บข้อมูลของเรื่องของ PLC ในกลุ่มของท่านเอง นี่คือ process ด้านบนนะฮะนี่คือจบตรงส่วนนั้นแล้ว ทีนี้ด้านล่างครับ เราเห็นว่าคนที่ 1 ถูกล็อกตายตัวแล้วว่าผอ.คือใครสระบุรีมี 10 คน เราบอกไอ้ PLC ผมต้องการแค่ 5 คน ติ๊กแค่ 5 คนพอครับ เราต้องการคนไหน เพราะว่าระบบมันจะ list รายชื่อคนทั้งวิทยาลัยมา ทั้งหมด เราแค่เลือกว่าคนกลุ่มไหนคือกลุ่มที่จะอยู่ใน PLC เรา เพราะว่าสมาชิกกลุ่ม PLC ไม่ได้ว่าทุกคนอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่ผมบอกครับว่าเราอาจจะมี 3 กลุ่ม 5 กลุ่ม แล้วแต่เราสมาชิกก็เลือกเอาว่าจะเอาคนไหน อันนี้มีคนน้อยผมก็ติ๊กให้แค่นี้แล้วกัน1 2 3 4 มีอยู่ 4 คน ตอนนี้มีตำแหน่งให้เลือกแล้วครับว่าจะเป็นตัว Mentor Model Teacher Buddy Teacher อาจารย์ลองตั้งเองได้ครับ อันนี้ผมเป็น guideline ให้ดูเฉยๆ แต่นี่เราจะเห็นว่ากลุ่มที่ล่างที่ตัวสีน้ำเงินเนี่ย อันนี้คือกลุ่ม อาจารย์ที่ปรึกษา หรือผู้เชี่ยวชาญ เอาคนใดคนหนึ่งในนี้หนึ่งคน เราก็มาติ๊กตรงนี้ครับ ติ๊กปั๊บอาจารย์สมชัยจะ ขึ้นมาเป็น expert ทันทีเนี้ยไม่ต้องเลือกเป็นเลยอัตโนมัติ แต่3คนนี้ต้องเลือกนะครับจะเอาคนไหน ผมจะให้คนที่ 1คนที่ 2 3 4นี่เป็น หมด buddy แค่นี้เราได้คนครบละ ครบแล้วกดปุ่ม โอเค ก็จบ
เมื่อกี้ที่อาจารย์ถามผมเรื่องผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมครับ มีอาจารย์ท่านนั้นถามผมอะ สมมติกรณีอาจารย์มีผู้เชี่ยวชาญมากกว่าในระบบนี้ อาจารย์ก็ส่งข้อมูลมาให้อาจารย์ Chitgasame เขา add ให้
สมมติว่าเราต้องการเอาศึกษานิเทศ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยมาเป็นที่ปรึกษาของเรา ท่านแค่ แจ้งชื่อมาว่าต้องการคนนี้เราจะไปเอาข้อมูลมาให้ แล้วก็มา add เข้าไปในระบบ ก็คืออาจารย์ก็ต้องมาเหมือนที่เรามีครับต้องมีใบ CV มีอะไรพวกนี้มา เพื่อให้ทุกท่านรู้ว่าอาจารย์เนี่ยโอเค ต่อไปอาจารย์ท่านนี้มาเนี่ยวิทยาลัยอื่นจะบอกเอ้ยคนนี้เก่งเว้ยฉันชอบเอาอีกคนนี้ก็ได้ ก็คนเดียวกันครับทำครั้งเดียวจบ หมายความว่าท่านเพิ่มชื่อผู้เชี่ยวชาญมาหนึ่งคน ทุกคนที่อยู่ในระบบจะเห็นผู้เชี่ยวชาญคนนั้น ถ้าอาจารย์บอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญ5คน5คนนั้นจะปรากฏอยู่ในทุกกลุ่ม ที่สร้าง PLC จะเห็นรายต่อไปรายชื่อผู้เชี่ยวชาญเราจะยาวเฟ้ยเลย ชื่อตอนนี้เรามีเฉพาะที่เรากำหนด แต่ต่อไปในอนาคต ถ้าท่านบอกว่า มีอาจารย์ท่านนี้เกษียณแล้วโอ้เก่งมากเลย อยากเชิญผู้เชี่ยวชาญเชิญได้เลยครับ แจ้งเข้ามาเดี๋ยวเราติดต่อประสานงานแล้วก็ดำเนินการตรงจุดนี้ให้ ขั้นตอนตรงนี้เพียงอธิบายให้ฟังว่าระบบผู้เชี่ยวชาญอาจารย์ จะหามาเองก็ได้ หรือจะใช้จากที่เรามีอยู่ก็ได้ คือตอนนี้นะครับรายชื่อผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเรามีอยู่เท่านี้แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าเราเพิ่มเติมได้เราเห็นปราชญ์ชาวบ้านเราคิดว่าเอ้ยคนนี้มีความเชี่ยวชาญที่เหมาะกับงานของเรา แจ้งเรามาครับเราเชิญผู้เชี่ยวชาญให้หมดนะก็ตอบโจทย์ของอาจารย์ได้ครับ ระหว่างที่เราพักทานกาแฟนะครับผมก็แก้ข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติมนิดนึงตอนแรกสุดเรามีแค่กลุ่มสาระการเรียนรู้เท่านั้น ตอนนี้ผมเพิ่มเรื่องกลุ่มวิชาชีพเข้าไปให้ตามสาขาวิชาของทางอาชีวะแต่ตรงนี้นะครับก็เมื่อกี้ที่คุยกับทั้งท่านอาจารย์ก็บอกแจ้งให้ทราบว่า ต่อไปเนี่ยพอท่านล็อกอินเข้าไปเนี่ยระบบมันจะยึดโยงกับตัวของ สถาบันที่ท่านเกี่ยวข้องนะครับเช่นท่านมาจากอาชีวะไอ้ข้อความคำว่าตรงนี้เป็นโรงเรียนเนี่ย ซึ่งตอนนี้จะเห็นว่ามันมีโรงเรียนวิทยาลัยต่อไปก็จะปรับมาเป็นวิทยาลัยก็วิทยาลัยโรงเรียนก็คือของสพฐไป ครับ แล้วก็ตรงคำว่า กลุ่มสาระการเรียนรู้ตรงนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนวิชาชีพ วิชา นะตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปให้ตรงตามเงื่อนไขของทางที่นี่ระบบจะเป็นการเจน PDF มาทุกครั้งที่เราใช้งานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนข้อมูลให้เราโดยอัตโนมัติเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับพอเราสร้างตัวคำสั่งขึ้นมาปั๊บเราจะเห็นแล้วครับว่า มันจะมีรายชื่อคำสั่งปรากฏขึ้นมาบนจอภาพละ ตอนที่เมื่อกี้นี่เราเห็นว่ามันจะมีคำว่าคำสั่งแต่งตั้งอย่างเดียวแต่ว่า มันไม่มีรายชื่อตอนนี้จะมีรายชื่อขึ้นมาหนึ่งชื่อ คนต่อไปเนี่ยใครเป็นผู้อำนวยการครับตอนนี้ แต่ละท่านที่เป็นผอ.ครับ ขอเชิญล็อกอินเข้าระบบได้เลยครับ